วันนี้น้ำตาลมี สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะคะ ตัวนี้เป็นยางยี่ห้อโอตานีสภาพพร้อมใช้งานนะคะ น้องดอกไม่สูงนะ แต่ไม่มีแผลป่าไม่มีแผลรั่วเลยนะ ขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกเนื้อยางดีสมบูรณ์เลยนะคะ ตัวนี้ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ขอบยี่สิบหก เนาะ ยางหลังรถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ รหัสสินค้า สามสี่หก นะคะ ถ้าสนใจก็แจ้งรหัส สามสี่หก มาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เราจะได้ไม่คุยกันผิดคู่ผิดเส้นนะสำหรับตัวนี้ก็ตามคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลแจ้งราคากันเลยละกันสำหรับตัวนี้ขอปล่อยที่คู่ละ หกพันสี่ร้อย บาทนะ ราคานี้ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทย แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย เก็บเงินปลายทางไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มแล้วนะคะ ราคานี้ราคาเดิมเลยเนาะสำหรับตัวนี้รุ่น เอฟ สามสิบห้า นะคะ โอตานี เอฟ สามสิบห้า นะ พี่ๆท่านใดที่สนใจ ติดต่อหาน้ำตาลได้เลยนะคะ หรือว่ามารับเองหน้าร้านกันก็ได้ ถ้ามารับเองหน้าร้านก็จะลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะ ร้านเราวรทิพย์แทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชร ตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร สนใจโทรหาน้ำตาลเลยค่ะ